สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกตะขบดมกลิ่นกันนะฮะ ก็มาดูว่าตะขบจะอัจฉริยภาพขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวดูกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้มึงไม่ได้เบาๆแล้วไอ้ขบไอ้สัตว์30 โลโอ้ยกัดมือเหี้ย เส้นพลิกเลยเนี่ยง่อยแดกอ๋ออ๋อ
เอ้า พ่อไปไหนอะ พ่อไปไหนหาลูก เฮ้ยพ่อหาย เอ๋ พ่ออยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ ขาก็สั้นขึ้นไม่ได้ เอาพยายามขึ้นไป อยู่ไหนพ่ออยู่ไหน ใช่หรือเปล่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่เหรอลูกอยู่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่า ใช่เหรออยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไปดูดิ ตรงนั้นเหรอ ในห้องน้ำหรือเปล่า อยู่ไหนล่ะ สรุปพ่ออยู่ไหนลูก ฮึ อยู่ไหนครับ พ่ออยู่ไหนครับ อยู่ไหนอะ ตรงนู้นหรือเปล่าอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก เออไปดูดิที่อื่นน่ะ ไปดูที่อื่นดิ ไปดูที่อื่น โดดเป็นจิงโจ้เลย ใช่หรือเปล่านู่นในห้องน้ำนี่ ไม่อยู่นั่นหรอกมานี่เร็ว มานี่เร็วไม่อยู่นั่นหรอกอยู่ในตู้นี่มาดูดิ ดูดิ มีเปล่า เฮ้ยไม่มีเว้ยเอ้ยพ่อไปไหนอะ
โอ้ย เอ้ยไอ้สัตว์เจ็บเอ้ยเจ็บกูเจ็บ
เอ๊ะ เอ้าพ่อหายไปไหนอีกแล้ววะ หายไปไหนอีกแล้ววะ
เหี้ยแรงชิบหาย โอเคกูยอมแล้ว กูยอมแล้ว ยอมแล้ว เชี่ยแรงชิบหายเลย
โดนเป็นจิงโจ้เลยอ่ะ ถามความรู้สึกคนต้อนหน่อยฮะ เป็นไงบ้างคะ
เจ็บ อย่าหาทำ
ทุ่มสุดตัว
โอ้ยชุดแรกก็เอาหัวโขกปุ๊บเนี่ย
แล้วพี่ขบคือมั่นใจมากว่าพ่ออยู่ตรงนี้นะเรียกไปตรงอื่นก็คือไม่ไป
เอาใหม่ เดี๋ยวจะเอา สิ่งนี้
เอาใหม่ อ่ะ ขอมือ high five high five high five ก่อน อีกข้างนึง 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 โอ้อ่ะ เฮ้ยพ่อไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้าพ่อไปไหนอะ พ่ออยู่ไหนลูก พ่ออยู่ไหน อยู่ไหนอะ เอ๊ะ อยู่ไหนอะ พ่ออยู่ไหน ใช่เหรอ ขาโอย โอ้มีการหลอกล่อด้วยผ้าผืนนี้อีกนะ แล้วก็นางก็เห็นนางได้กลิ่นดูแล้วอะ
เออ ก็ห้องแค่นี้ ไปกูแอบไหนหลังนู่นเหรอกูไม่ออกไปหรอก
มันมองไปทางนู้นเลยแล้วมันก็แบบ ไปป่ะไปป่ะอย่างเงี้ย เก่งมากลูก เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
หลังจากฝึกการดมกลิ่นมาก็ เป็นที่น่าพอใจ
ฝึกดมกลิ่นด้วยวิธีไหนมาคะ
ฮะ
ฝึกดมกลิ่นด้วยวิธีไหนมาคะ
ดมกลิ่นตดมั่งกลิ่นอะไรมั่ง โอเคเก่งไปกินขนมไปรับขนมได้ ไปรับขนม